สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ยินดีต้อนรับทุกท่านกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ
Toyota Vios นะคะ รถเก๋งบ้านๆค่ะ คันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงด้วยนะคะ ท่านใดกำลังมองหาไปใช้อยู่ค่ะ ได้ไปไม่ผิดหวังค่ะทุกท่าน รถมือเดียวป้ายแดงสภาพสีสันสวยเงางามฉ่ำตลอดทั้งคันเลยนะคะ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า ตัว J เกียร์ออโต้ รถปี สองพันสิบ ค่ะ ราคาคันนี้นะคะ แปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะทุกท่าน เอาไปใช้ได้เลยนะคะ หล่อๆแบบนี้เลยค่ะ ไฟหลังโคมดำนะคะ เครื่องเกียร์ดีค่ะ ช่วงล่างดีจัดทรงมาแล้วเรียบร้อยค่ะ กระจังหน้าเปลี่ยนให้ใหม่ค่ะ ล้อแม็ก rpf วัน ขอบ สิบห้า นะคะ แอร์เย็นฉ่ำ เครื่องเสียงจอ JVC ไฟท้ายโคมดำ LED ภาษีขาดเกินค่ะ จอดนานไปหน่อยนะคะ เอกสารเล่มพร้อมชุดโอนลอยมีครบค่ะ แปดหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้ไปแจ้งจดทะเบียนกันใหม่นะคะ เพราะทางด้านผู้ขายมีเอกสารให้นะคะ สนใจโทรคุยกันได้ค่ะ ต่อรองหรือว่านัดดูรถนะคะ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปค่ะ รถคันนี้อยู่แถวรามคำแหงค่ะทุกท่าน admin ใส่เบอร์โทรให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างไรก็ไปดูกันก่อนค่ะทุกท่านเพื่อประกอบการตัดสินใจที่ดีที่สุด ในวันนี้ทางเราลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และ comment สติกเกอร์ไว้ทักทาย admin นะคะ สวัสดีค่ะ